สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมกับเกมผี นั่นสิ โอ้โห มันมีกี่ด่านวะเนี่ย ขี้เหี้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วเล่นโหมดง่ายก็เพราะว่าเดี๋ยว ไปดูเรื่อง อันนี้คือภารกิจให้เราแบบ ให้หา ถุงเงินใช่ไหมถุงเงิน แต่ว่า ขออนุญาตเล่นโหมดง่ายง่ายแล้วกันเพราะผมกลัวผีนะครับ โอเค โอเคเข้ามานะครับ ภารกิจคือหาถุงเงินให้ครบ12อันนะครับ ได้ละหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันอยู่ตรงนี้ เปิด อ่าฮะ ได้สามมาละ โอเค แล้วถุงเงินมันจะไปอยู่ตรงไหนอีกอ่ะนี่ไง อะไร ชื่อคนลึกลับมากมาย คนพวกนี้เขาทำอะไรกันที่นี่ หนังสือต้องคำสาป พิธีกรรมสังเวยชีพ ดูเป็นลางไม่ดีเลย บลาบลาน้ำเปลือก อ๋อ โลกจำลอง บลาบลาบลากล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง บลาบลาบลา ช็อกโกแลตชิป ช็อกโกแลตชิป ไม่ใช่ช็อกโกแลตชิป กระดาษ ไม่รู้ หรือเพราะว่าผมไปเล่นก่อนหน้านี้แล้วมันมาอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ ผมแอบเล่นไปก่อนนิดนึงแหละ ยอมรับก็ได้ อยู่ไหน เก็บได้ไหม วิ่งกูก็วิ่งกูบอกเลย เอ้ยเดี๋ยว ฮะ โอ้มาอยู่หน้าห้องเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ โอ้ย แค่เริ่มเล่นกูก็จะไม่รอดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> อัตราการวิ่งเรายังไม่ได้ครับแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน ลงไปชั้นล่างละ โอเค ต่อฮะ ไปหนึ่งอันไป เก็บมาหนึ่งอัน บอกกูวิ่งกูก็วิ่งไงนะ ปิดประตูด้วยสิ ปิดประตูเรามารยาทดีฮะ มีอะไรบ้างในนี้ ในนี้มีถุงเงินนะครับ หมดหรือยัง ไปดูสิ ไม่มีอะไร อย่าปิดปืนดิเซ่กูเสียว มาเนี่ยช็อกโกแลตชิพใช่ไหมเนี่ย เก็บไม่ได้เลยชิบหาย เดี๋ยว ก่อนจะออกไป ดีมาก อยู่ข้างใต้ วิ่งดีครับรออะไร วิ่ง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  เออ อ่าฮะ อืม อืม โอเค ไม่มีอะไรเลย เปิด ไอ้ถุงเงิน7อันนะครับ มีถุงเงินแค่7อันไหนดู โอ้โห แม่งโทรมเลยห้องนี้ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ขอดูก่อนว่าผีอยู่ตรงไหน โอ้โห ไอ้อันที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่หว่า เดี๋ยวนะ ทางขึ้นอันนี้ก็มี เก็บไปก่อน กูสนใจแบบสนใจเนี่ย เออ ฉันรู้สึกอึดอัด ฉันแทบหายใจไม่ได้เลย หนังสือพวกนี้ดูแปลกๆ เหมือนกับว่ามีพิธีกรรมบางอย่างที่เคยเกิดขึ้น บลาบลา กูรู้เลยสัตว์พวกมึงอีเชี่ย ไหนดูสิ ทำไมฉันต้องการคุณ ทำไมคุณไม่กลับมา กูไม่อยากเจอมึงอีดอก เดี๋ยว นี่ อ่าฮะ ห้องอะไรวะ อ่าฮะ ถุงเงินนะ อ่าฮะ 12 อ่ะ เอาไว้ 12 ก่อนเหรอ อ่าฮะ อะไรอ่ะ ต้องมีเครื่องมือฮะ เดี๋ยวกูดูก่อน อย่าขึ้นมานะ อย่าขึ้นมานะ เดี๋ยวนะ ดูอีกทีนึง โอเค ไป ไม่มีอะไร เปิดดู ไม่มีอะไร ครับ ห้องเดิม น่าจะต้องออกขวาร้ายซ้ายอันตราย ทางร้ายดีกว่า อันตรายมันก็ดูอันตรายเกิน ตายคือจบนะฮะ ทางนั้นกว่าทางนั้นไม่เคยไป ถ้าตายแล้วคือเราจบเกม ปิดคลิปด้วย เออ เอาดิ กูตายแล้วก็กูปิดคลิปด้วยเอาดิ อ่าฮะ หาทางออกดิ อ่าฮะ ห้องเทียนเข้ามาแล้ว แล้วทางออกอยู่ไหน ไม่รู้ อือฮึ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้จ้ะ อ่าฮะ ไม่สนใจ กูไม่สนใจ กูกลัว กูกลัวไอ้เหี้ย ฉันได้มาพอกแล้วมาพอแล้วได้พอกเข้ามา เหมือนว่านี่จะเป็นห้องดนตรีนะ แล้วทางออกอยู่ไหน นั่นคือคำถามที่ดี ตัวเลขไม่รู้ เนี่ย วิ่งวิ่งกูวิ่งดีเหี้ยรออะไร วิ่ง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  นี่ ห้องนี้อันนี้ ว่ากูวิ่งไม่ได้นะจริงอ่ะเชี่ย กูกลัวผี กูต้องมาเล่นเกมนี้ทำไมกูต้องมาเล่นเกมนี้ทำไมกูต้องมาเล่นเกมนี้ทำไมกูไม่ไปเล่น Minecraft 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 มันจะลงมาแล้วไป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  ทำไมกูไม่ไปเล่น Minecraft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  โอเคโอเค กูเล่นเกมนี้จบแล้วกูจะมาเล่นอีกตลอดชีวิตกูขอปฏิญาณไว้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฉยเฉยเฉยหนูหนูข่วยมึงโดนแดกได้ไงวะ อ่าฮะ ไม่มีทางหนีพ่อไงสัตว์กูก็ไม่มีไงเหี้ย ถ้ามีกูก็หนีไปได้ข่วยเอ้ย ปึกใจกูออกไปทางไหนกูกลัว เฮ้ยกูจะไปเล่นไหมครับทำไมกูไม่ไปเล่นไหมครับทำไมกูไม่ไปเล่นไหมครับ ไม่ทางนี้เหี้ยกูพาไปแล้ว ดูสิ อือฮึอือฮึ เดี๋ยวนะมีทางออกดิ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ปะ นี่ใช่ปะ อีกคุยไม่ใช่อีกใช่ไหม โอ้ย เดินตามทางไปฮะ ตันนะมันตัน แล้ว ไงต่อ อยู่ชั้นบนอยู่มึงอะ เดี๋ยวนะ ถ้านี่ไม่ใช่ทางออกแล้วทางออกมันอยู่ไหน นั่นคือคำถาม แล้วกูกลัวผีเฮ้ยทำไมกูไม่ไปเล่นแม็กครับกูต้องไปเล่นแม็กครับ โอเค มึงจะเห็นกูคลิปเดียวในการเล่นเกมผีเออได้คำหยาบก็เต็มไอ้เหี้ย จะติดเหลืองไหมเนี่ยเออจะติดเหลืองคนเรื่องติดแดงไว้เนี่ย ไม่เป็นไรขนาดพี่คนนั้นก็พูดคำหยาบตั้งเยอะพูดคำหยาบตั้งเยอะเขายังไม่ติดแดงเลย จริงปะ อ่ะฮะเราอยู่ตรงห้องนี้ต้องเดินไปทางล่าง ข้างล่างหนึ่ง สองตรงนี้ปะ ต่อโอเคเดี๋ยว โอ้ยกูอยากเล่นไหมครับเพื่อไปกูไม่ไปเล่นไหมครับกูต้องไปเล่นไหมครับโอเค โอเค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 ใจเย็น ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ใจเย็นเอาไว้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 ใจเย็นเอาไอ้เชี่ยกูตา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 ยชิบหายเอ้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 ยกูไม่เล่นกูจะไม่เล่นกูไม่เล่น เชี่ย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  คุย กูน่าจะไปเล่นไหมครับกูน่าจะไปเล่นไหมครับกูน่าจะไปเล่นไหมครับไป กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้เอ้ยปล่อยกูออกไปเถอะ เอากูออกไปจากเกมนี้เฮียกูไม่อยากเล่นอีกแล้วไปอยากอะไรแล้วกูหาทางออกกูยังหาทางออกไม่รอดเลย กูไม่ได้ฆ่ามึงอีดอก กูวิ่งไม่ได้แล้วก็จะกูผีเฮีย ปิดประตูอัดหน้าเราดิเออ เชี่ย หัวใจแทบจะหลุดออกจากอก ห่วย โอ้แล้วกูก็ดูวันนี้ไม่ได้กูชิบหายเอ้ยกูติดอยู่ในห้องนี้มันต้องปวนเปลี่ยนอยู่ข้างนอก แล้วกูจะไปเล่นยังไงเหี้ยกูกลัวผี โอเคคิดออกละ ผมน่าจะแบบ รอให้เต็มก่อนแล้วกูวิ่งอะไรเงี้ยเออเป็นแผนที่ฉลาด โอเค กูจะไม่เล่นเกมนี้ตลอดชีวิตเดี๋ยวบอกกูขอสาบาน แด่ สาบานด้วยเกียรติของลูกเสือลูกหมาด้วยอะดิ โอเค ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ มาดิ เอามาดิเอามาดิเฮียไปกูไปเล่นไหมครับกูต้องไปเล่นไหมครับกูต้องไปเล่นไหมครับ โอ้ยกูต้องไปทางไหนไม่เฮียจะปาพร้อมกันนี่ เฮีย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  เฮ้ย มึงไม่จากกูเฮียกูไม่มีภาษานะเนี่ย เฮ้ย เฮียอยากเก็บไปหัวเราะอย่าไปฟันนี่เลย ไอ้คุยต้องการจะกู ไอ้คุยกูวิ่งไม่ได้เฮ้ย เออกูวิ่งไม่ได้ปล่อยกูออกไป มึงปล่อยกูออกไปอีดอกเออให้กูออกไปก็จะจบแค่นั้นไม่มีอะไรเลย อ๋อ ห้องที่มีนาฬิกา อ๋อ เราอยู่ห้องที่มีอันนี้ใช่ไหมทีวี กูอยู่ไหนเนี่ยโอเคเราอยู่ห้องที่มีนาฬิกา ตักแตกตักแตก ไม่ใช่อ่า ฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่าแล้วกูอยู่ไหน อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราให้นี่มันเต็มก่อนเดี๋ยวกูดูผีก่อน อ่าฮะ โอเค พร้อมละ กูพร้อมตายละ จากบันได บันได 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 ทางนี้ก็ต้องเป็นทางออก ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ทางออก เราอยู่ห้องนรกนี่ ต้องไปอีกทางนึง อะไรเงี้ย เออ อีกทางนึง โอ้ เออ ไอ้สัตว์ กูจะไม่เล่นมึงได้ไอ้เหี้ย ฮะ จบครับ